สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับไหนบอกจะสวมวิญญาณอาร์ต
สวัสดีครับทุกคนครับ ใช่ครับวันนี้นะครับอยู่กับ Bumper to Bumper ฮะไม่ได้เทปพิเศษอะไรครับเรามีแขกรับเชิญแล้วกันนะวันนี้ผมมาพบกับพี่ตั้มพุทธินะฮะวันนี้เรียนเชิญมานะครับ
อ๋อ ฮะ ครับ วันนี้กระโดดกระโดดข้ามมาจากกลาไลฟ์
ใช่ครับผมอ่ะพูดเลยก็ได้ครับวันนี้ผมมี
ครับ อืม
สินค้าที่น่าสนใจนะอีกหนึ่งตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีสินค้าที่น่าสนใจฟังดูคุ้นมากเลยนะอ๋อ
รถยนต์นะฮะเป็นรถยนต์ผมไม่ไม่ได้ขายตรงครับพี่ไม่ได้มาขายตรงนะครับเอาอย่างนี้ละกันเราเคยเจอกับ
<laughs> ครับ
All New นะครับ
อ่า
Haval H หก เอส ยู วี ไปแล้ว
เอช หก ตัวนี้เราเคยได้รีวิวกันที่งานมอเตอร์โชว์งานเรามาแล้ว
ตัว ใช่ เมื่อตอนมีนาเมษาเนี่ยใช่ครับก็เราก็ไปดูกันมาหมดแล้วล่ะ
อ่าใช่ อันนั้นก็ถือว่าละเอียดแล้วแหละ ถ้าใครยังนึกไม่ออกเดี๋ยวคลิกตามไปนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดู ใช่ครับแต่ว่า
ส่วนวันนี้ยังไงดีครับบัมเปอร์
เห็นว่าเราหาลืมเนาะเฮ้ยเราก็อยากรู้ว่า
อ่า
ของที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยวันนี้จะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
มันควรจะวางราคา
แบบเจาะกันไปหน่อยนึง
ไว้ตรงไหน
เอาพูดง่ายๆวันนี้คือมา
ประมาณเท่าไหร่
มาเช็คของ
ใช่
<laughs> มาเช็คของเช็คของไม่พอ
เวอร์ชั่น ขายคนไทยเนี่ย
นี่คุณตีราคาด้วยนะเนี่ย
ตีราคาเลยใช่ครับก็เขาอยู่ใน
อ๋อ
C เอส ยู วี ใช่ไหม
อืมอืม
Compact เอส ยู วี ใช่ไหม
ใช่
คลาสนี้เนี่ยก็มีรถตั้งแต่ เก้าแสน เนี่ย
อืม
จนถึงล้านสามล้านสี่
ล้านสามล้านล้านล้านกลางๆก็แล้วกัน
โอ้โห มีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับจะเป็นดีเซลก็ได้อะแต่แต่นิดๆนะหรือจะเป็น
อืม ครับ อ่า
plug-in ก็มี
อืม
นะครับเขาจะอยู่ประมาณคลาสนี้
อ่าใช่
แต่จะขายราคายังไงนั้นก่อนจะไปตีราคาผมขอไปดูก่อน
อืม ไปดู detail กัน
ว่าได้อะไรมามั่ง
ครับ เพราะว่าจริงๆ
นะ
แล้วถ้าเรามองเนี่ย จากจากที่เราได้เห็นกันผ่านผ่านตากันมาเนี่ย ต้องบอกว่าด้วยขนาดของไซส์เขาก็ค่อนข้างใหญ่
ครับ โอ้ใหญ่มากฮะ
เทคโนโลยีนี่อัดมาเต็มเลยแล้ววัสดุภายในเนี่ย
อืม
พูดเลยว่าพรีเมียมมาก
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูเจาะกันตรงนี้ในหลาย ๆ อย่าง แล้วเราเดี๋ยวเรามาลองประเมินกันดูว่า เอช หก คันนี้มันควรที่จะมีราคาที่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคอมเมนต์กันมาแล้วกัน
ครับผม ได้ครับผม
เดี๋ยวจะได้ดูจะได้เดาราคากันไปด้วย
อืมอย่างที่บอกครับว่า Great Wall เนี่ยเขายืนหนึ่งเลยในเรื่องของ เอส ยู วี เนี่ยไม่ได้เพิ่งทำตลาดทำมานานแล้วด้วย
ใช่
โด่งดังขายดี
อืม
นะครับในตลาดจีนแล้วก็ตีตลาดในต่างประเทศแล้ว
อืม ใช่ ในหลาย ๆประเทศละแวกบ้านเราเนี่ย
โดยเฉพาะใช่ ตัวเนี้ยนะครับ body เนี่ยเขาคือ Gen สาม ถูกไหมพี่ตั้ม
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเปิดครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยในส่วนของ เอส ยู วี Hybrid รุ่นเอช
เอ่อเป็นไฮบริด
หก ตัวนี้ถูกไหมใช่นะครับทีนี้หลายๆอย่างหลายๆสิ่งเนี่ยยังค่อนข้างดูทันสมัยอยู่
นะฮะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นมวลรวมของการดีไซน์นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาค่อนข้างจะเล่นเส้นสายที่ให้มีความเรียบหรู ดูแพง
มันมันดูแพงดูแพงคือเส้นต่างๆที่เขาทำมาเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคแหละ
อืม
ถ้าเรามองในแง่ของโดยโดยไซส์เนี่ย มันก็ดูไม่ได้ต่างกับแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าโดยเส้นสายที่เราเห็นเนี่ย
ใช่
มันจะเห็นเราชัดเจนเลยว่า เอ้ย นี่คือ Haval เอช หก
ใช่ก็คือเท่าที่ดูเนี่ยดีไซเนอร์เนี่ยเขาพยายามจะให้มันมี
อ่า
character
อืม
ของ Haval เองนะครับ ตัวนี้แล้วโดยเฉพาะตัว เอส ยู วี ตัวนี้เราจะเห็นได้ตั้งแต่กระจังหน้าเลยครับพี่ตั้มครับเขาพยายามจะทำให้มันแตกต่าง
อืม ว้าวนะ
จากรถที่มันมีในตลาดนะฮะ
แพรวๆมาก
เราจะไม่ได้เห็นงานอะไรแบบนี้นะฮะในรถญี่ปุ่นทั่วไปที่ขายในบ้านเรานะเออ
อืม เอางี้ รถญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นกระจังหน้าสไตล์อย่างเงี้ยคือ
ครับ ก็คือรถแพงเลย
หรูไปเลย แพงไปเลย
ใช่ครับผม
คือแพงแบบแพงหลุดไปเลยแหละเออแต่นี่มาแบบนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มเรื่องของไฟหน้าไฟท้ายต่างๆเนี่ยครับเขาก็เอามาใช้เทคโนโลยีเรื่องของ
อืม
แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ
ใช่
แต่จุดที่สวยจริงๆก็คือด้านหลังนะก่อนแต่ก่อนจะไปถึงเรามาดูด้านข้างกันก่อนนะฮะเส้นสายต่างๆเนี่ยค่อนข้างรับนะครับ
โอ้
ตั้งแต่กันชนหน้านะจนถึงท้ายรถนะครับ ด้วยรถที่มีมิติความกว้างใหญ่นะทำให้มีความสูงนะครับ สังเกตพี่ตั้มยืนอยู่นะแทบจะสูงถึงหัวเลย
ร้อยแปดสิบนะ
ใช่ครับผม ต้องบอกว่าเป็น
นี่ก็ร้อยเจ็ดสิบกว่านะ แล้วที่ที่เห็นตรงนี้เห็นเส้นตรงนี้ไหมฮะ
<laughs> ครับ
เส้นตรงนี้คมกริบเลยคมมาก
อืม
เนี่ย ตรงนี้คมมาก คมจริงๆ แล้วรถคันนี้ก็ประกอบในไทยด้วยนะ
ครับผมใช่
เออ เนี่ยเส้นตรงนี้ แล้วเวลาเห็นเงาใช่ไหมพอดีเราอยู่ในสตูดิโอ มันก็เลยเห็นแสงเงาชัดเจนหน่อย
อืม
จะเห็นว่าเส้นตรงนี้มันคมมากเลย
ใช่ ทีนี้
แล้วมันทำให้ตัวรถ
นี่ครับพี่ตั้ม
มันดูเพียวขึ้น
ขนาดล้อแม็กเองเนี่ยหลายๆคนก็ซื้อไปก็จะชอบเปลี่ยนใช่ไหม
อืม
ยังไม่ทันแตะท้องถนนเลยก็เปลี่ยนกันแล้ว
อ่า
แต่ผมต้องบอกว่า
เฮ้ยใช้เหอะ
ล้อ
อันเนี้ยสวยนะ
ล้อไซส์นี้ที่ได้มาเนี่ยตัว สิบเก้า นิ้วตัวนี้
ครับ
ล้อสวยมากฮะ
อืม
ลายสวยจริงๆนะผมบอกเลยนะฮะ
แล้วที่สำคัญใครชอบล้างรถเอง
ครับผม
ลายนี้
อืม
คุณล้างตรงเนี้ยได้ <laughs> ไม่เจ็บมือ
แต่ก็ถือว่าทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามีรถบางรุ่นเนี่ยเขาจะให้ตรงเนี้ยกันกับตรงเนี้ยครับ
อืม ครับ พวกกันโคลนนะขอบเนี้ยอ่า
เขาจะ บางรุ่นเนี่ยเขาจะทำมาใหญ่ถูกไหมแต่บางคนไม่ชอบคนไทยไม่ชอบเว้ย
อ่าใช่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  อ่า
บอกว่ามันดูไม่สวย
อืม
อันนี้ทำมาดูให้มันมินิมอลหน่อย
แต่ แต่ว่าถ้าอยากใครอยากจะไปทำใหญ่เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะ
อืมใช่
ก็แล้วแต่ความชอบอ่า
ครับผม เอามาถึงด้านหลังตัวนี้ผมบอกว่า
แต่ผมชอบไฟท้ายโอ้โหแนวไฟท้ายนี่แบบ
สวยจริงๆพี่ตั้ม
หรูนะ หรูเลยแหละ
ใช่ จากด้านนี้นะครับจะโหเรียกว่าลากลากยาวกันไปถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ
อืม อ่ะ รถในกลุ่มแบบนี้เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับดีไซน์ของแนวไฟท้ายแบบนี้ แต่ถ้าใครไปเห็นรถที่จีนในหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ย
อืม
เขาจะทำเป็นแนวไฟแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากเลย
ใช่ครับ
เออ
นี่ยังไม่หมดนะพี่ตั้มนะตัวไฟเบรกด้านบนก็ยังมี
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมเหยียบเบรกให้ดู
เรียกว่ายาวจากซ้ายไปขวาเลย
อ่าโชว์โชว์โชว์
คือใครที่ขับตามหลังมาเนี่ย ผมบอกว่ามองเห็นนะ
อ่า
เจ้า Haval เอช หก คันนี้ชัดเจนมาก โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ แต่นี่ก็คือเป็นเพียงแค่เรื่องของดีไซน์นะครับคร่าวๆ
ครับ
หลายคนคงได้เห็นไปแล้วแหละ ผมให้ข้อสรุปเรื่องดีไซน์เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสอบผ่านนะฮะ
โอ้
สวยมากนะครับ ตัวนี้ทำ body ออกมาดูดีมาก
คือ พอเห็นแค่ body อย่างเดียวนะ
ครับ
ผมตีสูงได้ส่วนหนึ่งละ เดี๋ยวไปดูภายในกัน
ใช่ มันต้องมีอะไรมากกว่าเดิมถูกไหม
ต่อให้คุณชอบรถแบบไหนยังไงก็ตามสุดท้ายเวลาคุณใช้ชีวิตอยู่กับรถ
อืม
คุณจะอยู่ภายในรถเป็นหลัก เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่อยู่หลังพวงมาลัย
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญ
อืม ไปดูกัน พี่ตั้มครับ
โอ้
เมื่อกี้พี่ตั้มทำอะไรครับเนี่ย
ครับ ผมลองเลื่อนเบาะไฟฟ้าดูเพราะว่าช่างภาพเรานั่งข้างหลังใช่ไหมผมก็ลองเลื่อนให้เขาแบบถ่ายให้เห็นให้เห็นตรงส่วนนี้ได้ง่ายๆนี่นอนราบเลยนะ
ทำไมมัน มัน มันนอนได้ราบขนาดนี้เลยเหรอพี่
คุณดูเนี่ย
โอ้โห
นอนราบเลย แล้วเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย
ครับผม เดี๋ยวผมลองจังหวะมือนิดนึง
โอ้ ฮะอ่ะ
ใช้ได้นะ
ยังไงฮะ
แต่ไม่มี ไม่มี เราบังคับเอนเองไม่ได้นะ
อ๋อ
สมมติเราเป็นคนขับ เราอยากให้ข้างๆเอนเนี่ย
<laughs> ครับ
ไม่มีปุ่มตรงนี้
ผมนี่คิดดีไม่ได้เลยแหละ
โอ้แต่ โอ้ยนอน นอนสบายเลยพี่
<laughs> ใช่
ว่า
เฮ้ยเบาะตรงนี้ผมเนี่ยกายนั่งปุ๊บเนี่ยผมเห็นเลยว่าตรงปีกเบาะข้างๆนี่มันพอดีมากเลยกระชับมากเลยอืม
ครับ พอดีครับนิ่มด้วยพี่ มัน มันมันไม่ได้บีบคนนั่งนะ ตัวใหญ่อย่างผม
เบาะหนังเหลืองอะไรต่างๆค่อนข้างดูดีเลย
ใช่ครับ
แต่ตรงเนี้ยกาย
อืม
โอ้ยพวงมาลัยทรงนี้ผมเด็ดดวงมากเลยอะศัพท์โบราณมากเลยเด็ดดวงนะ
อ๋อ ถ้าในกล้องเห็นนะ ขอเที่ยวทีวีวันนี้เราอยู่ในสตูดิโอนะฮะ
อืม
แสงค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะฮะ
ครับ อืม
เขาไม่อนุญาตให้เราแตะหรือเล่นนะฮะ
ตัวทัชสกรีนอะไรต่างๆโควิดอ่าฮะ
หน้าจอใดๆเพราะว่าเป็นเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดนะครับ เราจะพาไปดู ดูก็คือดูเหมือนผู้ชมเห็นตรงนี้เลยนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าวัสดุภายในเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ โดยเฉพาะที่เอาวัสดุสีเนี่ยสีทองทองตัวนี้ทองแดงเนี่ยเอามาตัดเนี่ยมันทำให้ดูหรูมาก
ครับ คือ คือทองตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นทองแบบวาวๆนะ
ใช่
เป็นแบบด้านๆ แต่ว่าดูดูการเกลี่ยสีแล้วดูดูหรูมาก
ครับผม
เป็นสีด้านที่แบบดูสวยมาก แต่กับสีดำตรงนี้ แล้วก็มีขอบเป็นเงินด้านๆตรงนี้ด้วย
ใช
คือดี่ไซน์ตรงเนี้ยโหเด็ดจริงๆล้ำมาก
เด็ดจริงๆ คือเข้ามานี่ต้องร้องแบบนี่มันที่นั่งเหมือนในเครื่องบิน First Class เลยหรือเปล่า
<laughs> แล้วไม่พอนะ เขาเล่นขอบทองจากตรงเนี้ย
ครับผม
ด้านหน้าแนวเนี้ยไล่มาไปจนสุดฝั่งนู้นเลย
อืม ใช่
แล้วไม่พอมีไฟแบบเอ่อเป็น rim light เนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้กล้องเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยแหละฮะ
ครับ เป็นพวก ambient ต่างๆเนี่ย
เป็น ambient เข้ามาเนี่ย
ตามประตูต่างๆมีให้ ผมเชื่อว่าน่าจะปรับสีได้ด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้ต้องบอกว่า Haval เนี่ย จุดเด่นของเขาคือเทคโนโลยีครับพี่ตั้ม
อืม
คือทั่วไปแหละคุณเข้ามาเห็นมีทุกอย่างแหละ
ใช่
ที่รถยนต์พึงมีในราคาประมาณ เก้าแสน ถึงล้านสี่ที่เราคุยกัน
ครับ
แต่ของเด่นของเขาเนี่ยด้วยความที่เขามาจาก ไชน่าไง ประกอบในไทยนะ
ได้เลย
จุดเด่นก็คือนี่เลย
เล่าไปเลย ยังไงฮะ
มาตรวัดในโลกเนี่ยเขาไปถึงไหนที่เนี่ยเขามีแบบนั้นเลย
อืม มีหมดทุกอย่าง
ใช่ มาตรวัดแบบลอยตัวเห็นไหม มองเห็นชัดเจนเห็นไหม
อืม
โอ้โห ไม่มีแล้วนะที่แบบเป็นเข็มอะ
อ่า เป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะฮะ โดยเฉพาะตัวระบบเครื่องเสียงตรงกลางเนี่ย
อืม
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถควบคุมเนี่ยผ่าน voice ก็ได้
อ๋อควบคุมด้วยเสียง
เป็นไง เสียงก็ได้
อืม
ปลายนิ้วก็ได้
อ่า
นะครับ หรือถ้าเรามีรายละเอียดเยอะๆ คุณอาจจะได้รู้ว่ามือถือสามารถทำอะไรกับรถคันนี้ได้ด้วย
อ่า
จริงมากนะครับ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะ
สบายไหมพี่
ถ้าหมดโควิดนะ
อืม
ผมอยากจอดรถแล้วไปดูดาวจังเลยอ่ะ
ย่า
ดูสิ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า นี่เวลาผมนอนแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่
ครับพี่ มันมี
โอ้ panoramic sunroof
นะครับ
หรือเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้นะ ผมรู้ว่าของเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบ
นี่แหละ ค่อนข้างใหญ่นะ
มันยาวไปถึงบ้านหลังเลย
ยาวไปถึงบ้านหลังใช่ครับพี่
โอ้ยเนี่ยพาไปนอนดูดาวกันนะ
อืม
เลยอะ
ผมไม่อยากจะเล่นให้พี่ตั้มดูเพราะว่าพี่ตั้มจะได้ประเมินราคารถคันนี้ได้ถูกนะ
ครับ อา
เอาจริงๆว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นระบบที่ว่า advance ขึ้นมาแล้วเป็นเลเวลสองแล้วเรื่องของระบบการขับขี่อัตโนมัติ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่คำว่ามันขับขี่เองไม่ได้นะ
อืม อืม
ยังมีคนคุมนะ มันแค่เลเวลสองนะเพื่อนๆนะครับ
ครับ
มันทำอะไรได้บ้างรู้ไหม
อืม
คำว่าเป็นเลเวลสองเนี่ยมันต้องประกอบด้วยเรื่องของเรดาร์
อืม
นะครับ รถคันนี้มีเรดาร์และมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา
อ้อ
ด้วย ดังนั้นมันสามารถทำอะไรรู้ป่ะพี่ตั้ม มันถอย
Autonomous
มันถอยเข้าซองได้
อ๋อ
มันถอยจอดขนานได้
อืม ๆ
พี่ดูกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบองศา
ก็ได้
อา
เป็นไง เพราะมันมีกล้องแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว นี่อย่างที่บอกเจ๋งมะล่ะ
โอ้โฮ ถอยหลังอัตโนมัติแบบนี้ก็เหมือนกับในรถกลุ่มหรู
ใช่
ๆ เลยนะ
แต่อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ เป็นเรื่องใหม่นะฮะ
อา
ที่ต้องมาหยิบยกมานิดหนึ่ง มันมีฟังก์ชันที่ประเมินรถบรรทุกข้างๆพี่ด้วย
อืม
คือพี่ขับไปนี่มันรถบรรทุกอยู่ข้างๆนะ
อะฮะ
มันเบี่ยงหลบให้ด้วย และพากลับเข้าเลนด้วย
อ๋อ นี่ ก็พูดง่าย ๆ คือมันก็เหมือนมี
อืม
เอ ไอ ด้วยแหละใช่ไหม
ใช่ ครับผม อันนี้ก็คือเท่าที่เรารู้ detail มานะ
อืม
มันจะมีสำหรับรถที่ขายในเวอร์ชั่น
ครับ โอ้โฮ
บ้านเรานะฮะ
แต่ตรงเกียร์ตรงนี้นี่แพรว ๆ มากเลย ดูการ สลักลายของข้างนี่สิ
<laughs>
โอ้โฮ ผมนึกถึงรถในแบรนด์ยุโรปหลาย ๆ ค่ายที่แบบทำอย่างงี้เลยเนี่ย
อืม ใช่ครับผม
ดูสิสัมผัสกัน <laughs> คลึง
ก็ อันเนี้ยมันมันเอาดีไซน์มาจากตัวกระจังหน้านะพี่ตั้มนะ
อา ใช่
คือตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติถูกไหม
เป็นปุ่มกดหมดแล้ว
เกียร์ไฮบริดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเกียร์เดียวถูกไหมครับ
อืม
แต่ที่เนี่ยก็จะมีปกตินี่แหละเดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลังนะฮะ
อา
นอกจากนั้นนะตัวนี้มันยังมีการทำงาน สี่ โหมดด้วยนะครับก็คือโหมด
อืม
normal ใช่ไหมครับ
ครับ
โหมดประหยัด
อืม
โหมดสปอร์ต
อืม
แล้วก็โหมดที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นถนนที่แบบกันลื่นนะพี่
อา
พร้อมจะลื่นถลายอะระบบรถคันนี้เขาก็ป้องกันมาหมดแล้ว
อืม
และความพิเศษของเกียร์ตัวนี้เนี่ยครับ
ครับ
มีสองมีสองระบบย่อยข้างใน
ครับ
ก็คือมีเกียร์อยู่ตรงหน้าเครื่องกับตรงมอเตอร์ด้วย
อา กับที่มอเตอร์ด้วย อันนี้คือพิเศษกว่า
ใช่ มันช่วยในเรื่องการออกตัวในการขับขี่เนี่ยมันทำให้มันประหยัดมากขึ้นด้วยครับพี่
อืม แล้วกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าด้วยนะครับ
ใช่ คุณได้นี่นะครับ เรื่องของ parking ที่เป็นไฟฟ้านะฮะ
อา
auto brake hold มี ให้ฮะและที่สำคัญเมื่อกี้ผมพูดข้ามไป
Auto Brake Hold มีหมด ครับ
ไหนๆจะเป็นอัตโนมัติแล้วคุณต้องได้อะไรรู้ไหม
อืม อะไรครับ?
ระบบพื้นฐานเลยนะครับเลเวลสองเนี่ยคุณต้องมี Adaptive Cruise Control
อา Adaptive Cruise อา
มันไม่ใช่แค่ว่าจับรถข้างหน้านะพี่
ครับ
รถข้างหน้าเบรกเราเบรกด้วย
อืม
รถข้างหน้าหยุดเราหยุด
อืม
รถข้างหน้าเดินหน้าเราออกตัวตามอ่ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ก็ตาม อาเป็นระบบแบบ Active เป็นแบบนี้ มาดูปุ่มตรงนี้สิครับ
ใช่
แม่เขาวางไว้อย่างเรียบเนียนเลยนะ สวยงามเชียว
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ command ในส่วนของระบบแอร์นะฮะ
อันนี้ก็ดูกล้อง อา
parking กล้องต่างๆ อยู่นี้นะฮะ
อ๋อ ตรงนี้น่าเป็น Wireless Char Wireless Charge
ถูกต้องอีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือ
อืม
wireless charge
ครับ
นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันยังไม่หมดพี่ เพราะว่ารถคันนี้มันทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะ ถ้าว่าในรถเนี่ยมันคือเราเตอร์ตัวหนึ่งแหละ
อา ใช่ เพราะเท่าที่อ่านมาเนี่ย
ใช่
เขาบอกว่ารถคันนี้มันสามารถที่จะอัปเกรดตัวเองได้ด้วย โดยที่เราไม่ต้องเอารถไปที่ศูนย์นะ
ถูกต้อง ก็เหมือนมือถือแหละมีมีเฟิร์มแวร์ใหม่มันอัพอัปโหลดเองเลยอัปเกรดเองได้ด้วย
อา ใช่เหมือนมือถือเลย ใช่แล้วดู ดูการซ่อนช่องแอร์ต่าง ๆ เขาสิ เรียบเนียนแบบเนียนสวยเลยนะ
เนียน สวยมากฮะ
แล้ววัสดุการให้สีเนี่ยผมว่ามัน โอ้โฮ มันดูหรูหราพรีเมียมมากอะ
ใช่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยระบบเครื่องเสียงผมก็ยังไม่มีโอกาสนะ
อืม เรายังไม่ได้ลองกันใช่
อยากลองเหมือนกันแต่เขาบอก
ๆ
ไม่ให้จิ้ม แต่การดีไซน์ตรงฝาลำโพงต่างๆ นี่มันเหมือนรถเยอรมัน
อา
อ่า
อ้าว มีกระจกแต่งหน้าจ้ามีไฟด้วยจ้า
มีให้ มีให้มีให้ มีให้นะฮะ
อ่า
โอ้โห ตรงนี้ก็ได้กระจกตัดแสงอัตโนมัติก็มีให้นะครับ
เฮ้ย โอ้โห แต่เบาะนี่นวลดีมากเลย
เบาะนั่งสบายครับ โดยเฉพาะพื้นที่หลายๆคนนั่งเนี่ย
อ่า
บางคนก็ไม่รู้จะเอามือไว้ไหนใช่ไหมพี่ตัวเนี้ย
อืม
เราเอามือไว้ซ้ายขวาได้เลย สบายมาก เดี๋ยวไปลองนั่งแถวหลังดู
อ๋อใช่ อ่า
ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ
อ่า
ใช
นี่ฮะ
่
นี่คือสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือที่พักแขน
โอเคผมมองเห็นนะครับ
อ่า
แอร์แยกด้านหลังนะฮะ
ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นช่อง
ไม่มีสวิตช์ควบคุมอะไรนะ
ยู เอสบี นะฮะ สองช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่ให้ดูตรงนี้ฮะ สังเกตเห็นขาผมไหมฮะ
อืม
ที่ชนกับเบาะเนี่ย เบาะข้างหน้าเนี่ย ผมเลื่อนมาสุดนะ เพราะเมื่อกี้ผมปรับเบาะแบบนอน นอนเลยแหละ ก็เลยปรับสุดเลย นี่คือผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หัวเข่าตรงนี้ผมยังมีที่ว่างอยู่ราวสักสองนิ้ว แต่ถ้าเกิดดูฝั่งนู้นนะฮะ ยังเหลือเฟือเลย เพราะนั้นเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยสบายมาก นั่งสบายเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยมี ไม่รู้เขาจะใช้เรียกว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกว่าเป็น panoramic sunroof ก่อนละกันเนาะ เนี่ย
พี่ตั้มครับผมยกมือเหมือนในประชุมซูมเลยฮะ
ยังไงครับ
โอ้โหด้านนี้นั่งสบายมากครับพี่ตั้ม
ฮะ
คือหัวหมอนเนี่ยผมบอกเลยว่านิ่มนุ่ม
อ๋อ
ไม่ยวบแต่นิ่มกำลังดีฮะล็อกกับคอผมเป๊ะๆเลย
เออเออเออ
เห็นไหมแถมนี่แขนปกติจะไม่รู้เอาไว้ไหน
ครับ อืม
ตรงนี้โอ้วางสบายเลยพี่ทั้งซ้ายทั้งขวา
อ๋อ
บอกได้เลยว่านั่งปุ๊บหลับแน่นอน
เฮ้ยพรีเมียมเลยเนี่ยโห
ใช่ครับผมผมว่าพื้นที่ตรงบน headroom เนี่ย มัน
เออใช่ใช่
มันทำไมมันเหลือเยอะอะไรขนาดนี้ใช่ไหม
เฮ้ย แล้วก็เหลืออีกเยอะด้วย
นะเข่านี่ก็โอ้โห
คือจะเห็นว่าเนี่ยนะฮะ แนวหลังคาเขาเนี่ย
ครับ
มันเป็นแนวเส้นตรงลากมา
ใช่
ลากมาตรงเลย มันไม่ได้เป็น ลาดเอียงลงมานะมันเป็นยาวตรงไปถึงด้านหลังเลย
ถูกต้อง
เพราะนั้นห้องโดยสารมันเลยค่อนกว้าง
ขึ้นมาเอ๊ะนี่มันแบบ monocoque หรือเปล่าทำไมมันรู้สึกเหมือนเป็นกล่องๆสูงๆด้านในนะแล้วก็พื้นตัวนี้เกือบจะแฟลตแล้วจะเรียบเรียบหมดเลย
<laughs> เออ แต่ เกือบเรียบแล้วใช่นิดเดียว
นะครับมันจะมีนิดนึง
นิดเดียวตรงกลางนิดเดียว
แต่ไม่ได้สะดุดอะไรเท้าเลยนะ
ใช่
นะครับค่อนข้างจะใช้พื้นที่ด้านหลังได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะฮะ
ว้าวนะ
ใช่จะเลือกเป็นคนขับหรือคนซื้อคนขับหรือคนนั่งอะไรทีนี้
ขอนั่งดีกว่า
ขอนั่งนะคะเนี่ย
อารมณ์นั่งได้เลยอ่ะ คือแบบโอเคมากกับการนั่ง
ใช่ ด้านหลังนะครับตรงแผงประตูเนี่ยเขาก็ยังไม่ทิ้งรอยเรื่องของ
อืม
signature ต่างๆนะ
อ่า
เขายังใส่วัสดุทั้งสองสามอย่างเนี่ยมีมีทั้งหมดเห็นไหมเราจะเห็นสีเบจสีดำ
อืม อ่า
วัสดุสีทองแดงตรงนั้นสีเงิน
ทอง
metallic มี
อืม
เขาพยายามใส่ตรงนี้ไว้ทั้งหมดเลยในทุกชิ้นงานเลย
อ่าตัดขอบเงิน เพียงแค่ว่าลำโพงด้านหลังจะไม่ได้เป็น อ่า คือเป็นอลูมิเนียมนั่นเอง
อ่า ใช่ใช่ใช่อ่ะไปดูพื้นที่ด้านหลังครับผม
อ้าว ครับ
ก็ด้านหลังนะฮะค่อนข้างที่จะ
อืม
ให้ของมาด้วยก็คือตัวเฉดตัวนี้นะในกรณีที่เราอยากจะบัง
อ่า
ไม่อยากให้มันโดนแดดหรือเรามีแบบของมีค่าบางคนพกโน้ตบุ๊กมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปึ๊บ อ่าเบาะก็เป็นแบบพับได้นะฮะหกสิบสี่สิบนะครับ
ใช่น่าจะเรียบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูพี่ตั้ม
อ่า
ตรงนี้ นะครับ โอ้โห
โอ้เรียบเรียบเลย
เรียบเลยพี่
อ่าแล้วข้างใต้นี้มีอะไรบ้างนี่มีเป็น
ครับ
ตัวปั๊มลมมานะฮะแล้วก็ ชุดซ่อมฉุกเฉินอะไรพวกนี้ต่างๆมา พื้นที่ตรงนี้ถือว่า กว้างพอสมควรเลยนะ
อืม
อืมแล้วการปรับพับเบาะแบบเรียบๆด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเลย
นี่ ใช่ งานปกนี่โช้ค
โหใหญ่โต
โช้คเขาไม่ไม่ตีแบรนด์ให้เราดูนะ แต่มันใหญ่กว่า
<laughs>
นะ ค่อนข้างใหญ่เนี่ยดูนุ่มไหม
อืม
เฮ้ยใช้ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาอยู่นะ เพราะฝานี่หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
โอ้ถ้า
นะครับคุณจะสังเกตว่าไปตรงไหนนะเขาก็มีกล้องไปหมดเลยทั้งคันนะ
ต้องเป็นไฟฟ้าไง อืม ลองลองขับเลย
นี่ผมแอบดูทางนี้ครับพี่ตั้ม
ครับเฮ้ย
E E ยี่สิบได้ไหม
อ่า
เติมเบนซิน E ยี่สิบได้นะฮะ
อืม
นี่เปิดให้ดูใหม่ แอนแอน อย่างที่ทราบนะคะ เจ้ารถคันนี้เนี่ยเราได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
หนึ่งจุดห้าลิตร
หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบซูเปอร์ชาร์จนี่ชื่อเขาเรียกอย่างนี้นะ
เทอร์โบ supercharge อีก หนึ่งจุดห้าลิตรเทอร์โบ
นะครับ
supercharge มันจะเยอะไปไหนเนี่ย
กำลังแรงม้าเนี่ยเขาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดเนี่ยระดับ
อืม
ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อย
ค่อนข้างเยอะนะ เพราะเขามีเรื่องของระบบไฟฟ้าจากพลังขุมพลังของไฮบริด
อืม คือพอเป็นไฮบริดปุ๊บเนี่ย
มาเสริม
มันจะกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะฮะโหพอดูในภาพรวมแบบนี้
ใช่
เราลองคำนวณราคากันดูไหม
ใช่ ต้องลง ต้องตีราคาแล้วพี่ หนึ่งหนึ่งนะผมบอกเลยดีไซน์ทุกอย่างเลิศมาก
เออ อืม
สองนี่เรื่องของเทคโนโลยี โอ้โห มีอะไรให้หมดเลย
อ่า
ให้หมดจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะฮะ นี่เรายังไม่ได้พูดลงถึงระบบ
ผมว่าถ้าถ้าเรามองในเรื่องของ
safety นะ safety เดี๋ยวคุณต้องไปดูคลิปเก่านะ ไม่งั้นมันจะยาว
อ่าระบบเทคโนโลยีที่เป็น safety ต่างๆผมว่ามันครบทุกอย่างเท่าที่รถ
อืม ใช่
ในปัจจุบันควรมี
ใช่
ไม่มีอะไรขาดเลย
อืม
เรื่องของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยพอนั่งพอได้สัมผัส
ครับ
มันพรีเมียมหมด
ใช่
นะฮะเรื่องของตัวถังโอเคกว้างขวางหรืออะไรเทคโนโลยีมาอัตราเร่งเครื่องยนต์อะไรต่างๆพวกนี้เราอาจจะยังไม่รู้แต่เราแค่ดูสเปคแบบนี้แล้วเนี่ยคร่าวๆเนี่ยคือถ้าเรามองรถในตลาด
อืม ครับ
ที่ในกลุ่มแบบนี้ไซส์ประมาณนี้แล้วเป็นไฮบริดด้วยส่วนใหญ่อย่างที่เราคุยกันตัว
อืม
top ๆก็ประมาณสักล้านกลางๆ
ใช่ครับ
บางรุ่นก็เกือบล้านปลาย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เราตีก็ประมาณสักล้านสามล้านห้าอยู่เราช่วงเนี้ย
ถูกต้อง แล้วช่วงนี้ลำบากด้วย เพราะว่ากลายเป็นว่ารถ
อืม
ปลั๊กอิน ที่เริ่มเข้ามาเนี่ย ล้านสามล้านสี่ก็หาซื้อได้แล้ว
อ่า อ่าใช่
ถูกไหม
อ่า
ตัวนี้นะ ผมบอกเลย ถ้า ถ้าจะแข่งในตลาดด้วยความที่เขามาสดมาแบรนด์ใหม่ ถ้าตั้งราคาต่ำไป มันก็จะขึ้นยากแล้วจริงว่า
อ้าวถูกต้องอีกอย่างนึงคือมันจะเป็นการทุ่มตลาดอีก
ของดีขายถูกมันก็ ผู้บริหารก็ต้องคิดดีๆเพราะเพราะหลายๆแบรนด์บางคนเคยทำรถราคาถูกมาขายแล้วขายดี
ใช่ อ่า
แล้วอยู่พอมาขึ้นแพงก็ขายไม่ได้โดนมีคอมเมนต์ว่ากลับอีก
อ้าวใช่
วางราคาลำบากมากในช่วงนี้
อืม
ผมว่า ผมตีให้ อย่าหาว่าผมตีถูกไปเลยนะ
อ่ะ สักเท่าไหร่ดี
มันไฮบริดด้วยไงพี่
อ่าไฮบริดด้วยอ่ะ
หลักๆจริงๆมันควรจะแตะล้านสามอ่ะ
อ่ะผมมีในใจ
แต่ถ้าจะสู้กันจริงๆ
อืม
นั่งวันนี้กับความเป็นรถ Great Wall เอง
อืม
ซึ่งก็มีแบรนด์จีนในประเทศไทยด้วย ถ้าเขาอยากจะทำตลาดนี้หนึ่งสองเก้าอะ
โอ้โหใกล้เคียงมากเลย
เป็นไง
คือทีแรกผมกะบอกว่าเฮ้ยตีสูงสุดผมเนี่ยนะผมประมาณสักเอ่อ
เออ ครับ
หนึ่งสองเก้าเนี่ยแหละแต่ผมตีต่ำลงมาผมกะว่าเปิดมาปั้งในราคาแบบมีโปรโมชั่น
อืมอืม ครับ ใช่
ซื้อในช่วงเวลาเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เก้าเก้าเก้า
โอ้อันนั้นมันจะเบียดอีกอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะ
อ้าวช่วงเวลาพิเศษไงโปรโมชั่นไง
ช่วงเวลาพิเศษนะ
แต่จริงๆแล้วผมมองว่าตัวเลขเนี่ยคือเราดูจากรถแบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่ายังไงก็ประมาณเนี่ยหนึ่งสองเก้าประมาณนี้
ใช่ ซึ่งณวันนี้เราก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันมีรุ่นย่อยหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็เดากันดู เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกคนฮะ ลองเดากันมาดูสิครับว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ เราลองเดากันประมาณอย่างเงี้ยหนึ่งสองเก้าเนี่ยเดามาใกล้กันด้วย
อืม ใช่ก็ตามแผนเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดตัวในช่วงอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเดือนหกนะ
อ่า ครับ ฮะ อ่า
แต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับบางทีต้องอิงสถานการณ์ด้วยมันมีตัวอย่างมาแล้ว
ไม่นานเกินรอหรอก อืม อ่า
อย่างที่บอกบางค่ายเปิดในช่วงสถานการณ์ไม่ดี
อืม
ต่อให้คุณมีรถพร้อมนะ มันรถมันก็ไม่ปังไง
ใช่หลายอย่างมันมี
นี่ต้องคำนึงถึงจริงๆ แต่ที่แน่นอนนะ
อืม
ทาง Great Wall ก็ส่งข่าวมาให้เราแล้ว
อืม
ว่าช่วงนี้เขาเตรียมเรื่องของศูนย์บริการที่เป็น
ศูนย์บริการโชว์รูมก็เตรียมขึ้นละ
Partner Store
อ่า
นะครับ เตรียมขึ้นไว้แล้วนะ
แล้วมีเป็นเอ่อ Great Wall Motor Store อีก
ของ Great Wall Store โดยใช่โอ้ตอนนี้ลิ้นยังพันนะ
อ่า
ผมยังไม่ชิน <laughs> ครับมันมันมันเหมือนซื้อไอ้นี่ Play Store อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ประมาณอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับผมเขาเตรียมไว้หมดแล้วแหละเตรียมเราอาจจะได้เห็นโชว์รูมใกล้บ้านนะ
นะ อ่ะ
และได้ไปดูตัวคันจริงกันนะครับส่วนวันนี้
ผมบอกเลยแถวนนทบุรีแถวบ้านผมจะมีขึ้นอีกที่หนึ่ง
อืม อ่ะไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับว่าพี่เอ๊ะ
<laughs> อ่า
พี่เพิ่งเปิดมอเตอร์โชว์ไปมาถึงวันนี้พี่ด่ากันอีกแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรอัปเดตเหรอ
อืม
อ่ะก็ยังไม่มี <laughs> ผมพยายามนะ
ก็
เรื่องราคานะ
ก็นี่ไงมาเดาราคากันรอดูรายละเอียดกัน
ใช่ครับ เรามา
เพราะนั้นก็ลองทายกันดู
ครับผมใช่
นะ เดี๋ยวใครใกล้เคียงสุดมีรางวัลให้ดีไหม
ผมเชื่อว่านะ ตัวนี้ซื้อไปแล้วยังมีความสนุกเพิ่มเติมได้
<laughs> อ่า
กับระบบที่เขาให้มานะ Infotainment เนี่ยผมเชื่อว่ามันยังทำอะไรได้อีก
ใช่ อืม
สำหรับเทปนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่ตามด้วยนะมาเป็นแขกนะครับ
ครับผมมาแจมเข้ามาแจม
ใช่ครับนะอาช่วงนี้ไปฟิตหุ่นอยู่
นะ <laughs>
ใช่ครับเขาสะดวกเขาบอกเดี๋ยวเขามาเอง
โอเคโอเค
โอ้โหหยิ่งด้วยนะ
โอ้ สุดยอด
วันนี้ขอขอบคุณนะตามพอดีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณน้องกายด้วยนะฮะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับ Bumper to Bumper นะครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ
อย่าลืม
คาบัดดี้ ทุกเรื่องเกี่ยวกับ
CarBuddy ครับสปอนเซอร์หลักเรา
รถยนต์นะฮะ จะหาอู่ซ่อมรถอุปกรณ์อะไรต่างๆ
โปรโมชั่นดีๆ
อ่า
มีใน CarBuddy
ดูได้ที่คาบัดดี้ครับนะฮะ
ครับผมเมื่อกี้ผมชี้ขึ้นมาทีนึงแล้วพี่
ยังไงฮะ
กดอะไรครับ ปิ้ง กดไลค์ กด subscribe
อ๋อ กดไลค์กด <laughs> โอ้โห
กระดิ่งด้วยฮะ โปร produce ไปใส่ให้ถูกเอาเองนะฮะมันอยู่ตรงไหน กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง
เสียงกันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
โอเคฮะ วันนี้เราไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ